ลูกนี้รับเสิร์ฟได้แย่มาก คือตั้งใจวางลูกข้ามหัวคนหน้า แต่มันทั้งโด่งทั้งเข้าโฟร์แฮนด์เขา เหมือนกำลังตะโกนว่ามาตบฉันเถอะ งัดเร็วลูกนี้ไอเดียคือให้เขามีเวลาเตรียมตัวตบน้อยๆ แล้วก็ต้องเคลื่อนตัวมาตบ จะเห็นว่ามือหน้าเขาดักลูกฝั่งครอส ส่วนตัวจะชอบรับหยอดตรง เพราะว่าลูกเดินทางสั้นสุดเร็วสุด พอมือหน้าเขาถอยก็เลยมีตัวเลือกหลายทาง จะขอเรียงตามความชอบส่วนตัว ที่เล่นบ่อยสุดก็คือหยอดหนีมือสองคน เพราะว่าเขาต้องวิ่งไกลสุด มีโอกาสลุ้นให้เขาหลุดตำแหน่งมากที่สุด ตัวเลือกถัดไปก็จะเป็นหยอดด้านขวา เพราะว่ามือหน้าเขากำลังถอย ถัดไปก็จะเป็นตบด้านขวา เพราะว่ามือหน้าเขากำลังถอย เหตุผลเดียวกับข้อที่แล้ว ต่อไปก็จะเป็น
ยัง
พอแล้ว